นมื้อนีมาพบกับสองจะได้กันได้คือเก่าเนาะมือนี้ห้าสีไป้ใส่หม้ออีกแล้ววันนี้กับชิมงาเนาะก็ได้งย่างว่ะก็ได้งอย่างไปเนาะติดตามการนำเสนอคนเนาะตอนนี้ก็ไดงเล่นถ่างย่างไปน้องเนาะนี่แหละใส่หม้อนี่แหละซองล่างกับชิ่ดด้เด้วยบุได้เนาะท่านะกับผั ชือแห่ชือของครับเบาเตยอินดีเนาะทางด้านกระด้มีเทป,ปะกายก็เงาเนาะเอาไปกันเลยมาหอดน้องแล็พนะี่น้องก็ยังกระยังนะสร้างอยู่เนาะนี้น้องทองสิใส์ยัยกลับมาใหญ่เป็นไงต่อซ้ำหนึ่งมีแมนที่ยันเนี่ย อันใส่สองล่างเลยเนาะแฮก็เอามากันสิบานเลยแฮก็ได้ไล่เลยทีมงานกันทีมงานนอนน้เนาะมาเพียงบ่แม่นบ่กําลังสิเอาลงใส่เนาะปลาลางันจสิใส่เอง้มาทีมานอนนเนาะมาเบิ่งนี้ก่อนเนาะมาเบิ่งปลาเตยินดีใส่ก่อนเนาะ mà được này cứ vượt phí rồi áo ừ. nhạo đợi nhạo, được nhạo. Không, đấy rồi mọi ngoại suốt phụ đấy bố đã mẹ cái lai โอ้เล็กดเดนะ้อเด็กอลายเด็กอลายทางนี้กสิยวานแหงนอดีนี่เก็บประกายพี่นว่ากัิยวานแหงนี่แล้วน้องเทวดาสมควรเติมเนาะ ีกสิไส่ป้าปสไส่ก่อนนะจอขอสิไส่อีล่างนึงเนาะกสิวานเฮ้เอาเบิ้งนี่มีโอ้สิดขนาดเนาะว่ายน้ำอยู่แทางไน น้ำไฟ่นะครับตึงบานี้งานนี้มีไม้มีไหมไม่มีไม่มีบอไม่มีไม่มีไม่มีหลัวต้องไปเสียบจับหรอเลาวกับไทยไม่มีไม่มีเอาเบงเครืบาทเบิง

เบื่องันพูดแล้วไม่ได้บ่ไม่มีไม่มีมาขึ้นมาชอบปลาและชอบกระปูว้ายสิทธิ์ขึ้นมาเปีบ๊บเลย Sao cái <laughs> chỗ xây ra đó tân đi xa đây lại bó Chẳng đây ăn bò Ở บ่ได้บ่ได้พีน้องเลยถามมาหลุดหมอพีน้องตัวนึงบ่ฮะก็ปมานเเด้อป่าม่ใได้ออีนนี้เนาะถามออเที่ยวนอยาถามาหลุดนี่หมอนวรตัวเนาะหมอกนีิคอยูได้พีน้องเลยนี่มอสุดน้องเลยใส่คือสิคอยู่ได้น กินอะไเบิงตัวนี้ก่อนบาบันมีหรือบ่มีนะอาบ้ามีขวาีดองใส่แคปร่างหนึ่งบริเปลีนซองลางเลยทำหุดนำกันเนาะทาบันไซไปเบิดก่อนเนาะเจอสีมายาให้บันยาไหมเนาะยาบวกเนาะหดุดน้ำกัน

มาเอนี <children> ่สีพี่อเยสรุปพี่น้องบ่ได้ป้าพอดีได้ป้า4โต มามาเดูนตาแดงมาดูนตาแดงเฮ็ดไม่ขอจบเพียงซ้ำน um ี้เนาะคลิปหน้ามาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ